Reuters XRP ขยับขึ้น 10% หลังตลาดมีแรงซื้อเพิ่มขึ้น Investing.com ราคาซื้อขายล่าสุดของ XRP อยู่ที่ $0.089852 เมื่อเวลา 13250625 GMT ของวันพุธตาม Investing.com Index ขยับขึ้น 10.08% ในวันเดียวกัน และนับเป็นการปรับขึ้นสูงสุดภายใน 1 วันนับตั้งแต่ July 28แรงซื้อที่ทำให้ราคาขยับขึ้นนี้ ยังส่งผลให้มูลค่าซื้อขายของ XRP เพิ่มขึ้นเป็น 41 ดอลลาร์ 60441B หรือคิดเป็น 2.19% ของมูลค่าตลาดสกุลเงินคริปโตทั้งหมด ทั้งนี้มูลค่ารวมของ XRP นั้นเคยแตะระดับสูงสุดที่ 83 ดอลลาร์ 44071B ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา XRP มีราคาซื้อขายอยู่ที่ระหว่าง $0.084927 ถึง $0.089852 โดยมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ $4 70912B หรือ 4.20% ของมูลค่าซื้อขายสกุลเงินคริปโตทั้งหมด ภาพรวมในช่วง 7 วันที่ผ่านมามูลค่าของ XRP อยู่ในดีดขึ้นโดยบวก 26.29% และมีช่วงราคาต่ำสุดสูงสุดอยู่ที่ $0.7024 ถึง $0.089885 ราคาปัจจุบันของ XRP ยังคงลดลง 72.69% จากระดับสูงสุดที่ $3.29 เมื่อ January 4 2018 สถานะการเทรดของสกุลเงินคริปโตอื่นๆ บิตคอยน์มีราคาล่าสุดอยู่ที่ 46,002 ดอลลาร์ 40 เซนต์ตาม Investing.com Index ขยับขึ้น 0.86% ในวันเดียวกัน Ethereum แลกเปลี่ยนที่ราคาล่าสุด 3,201 ดอลลาร์ 54 เซนต์ตาม Investing.com Index บวก 2.29% มูลค่าการซื้อขายรวมของบิตคอยน์ล่าสุดอยู่ที่ 862 ดอลลาร์ 04215B คิดเป็น 45.36% ของมูลค่าตลาดสกุลเงินคริปโตทั้งหมด ขณะที่อีเธอเรียมมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 372 ดอลลาร์ 28679B ซึ่งคิดเป็น 19.59% ของมูลค่าตลาด